อิตาลีแชมป์เก่าตกรอบหลังแพ้สวิตเซอร์แลนด์ สองศูนย์ เจ้าภาพเยอรมันมาตามนัดเข้ารอบ แปด ทีมและเอาชนะเดนมาร์ก สองศูนย์ สรุปผลการแข่งขันแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ประจำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา เดี๋ยวเมื่อคืนนี้แข่งไป สอง คู่ด้วยกัน คู่แรกเป็นสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะแชมป์เก่าอย่างอิตาลี สองศูนย์ ส่งผลอิตาลีตกรอบกลับบ้าน โดยเกมนี้นะครับเขาทำประตูเป็นเรโมฟอยเลอร์ยิงไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ช่วงครึ่งหลังได้รูเบนวากัสยิงเพิ่มเป็น สองศูนย์ เกมนี้ต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์มาดีจริง แล้วก็อิตาลีเกมนี้เนี่ยโอ้โหสู้สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เลย เล่นแต่เกมรับนะครับแต่เกมรุกไม่มีอะไรเลย สถิติตลอดทั้งเกมอิตาลียิงตรงกรอบเพียงหนึ่งลูกเท่านั้น เกมนี้ก็ไม่ดีพอกับการเข้ารอบก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ดูดีกว่าทำดีกว่าเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะรอพบผู้ชนะระหว่างคู่อังกฤษกับสโลวาเกียนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีว่าสวิตเซอร์แลนด์จะเจอใคร เออลืมบอกไปนะครับเกมนี้อิตาลีไม่มีริคาโดคาลาฟิโอลี่นะครับกองหลังตัวเก่งที่คอยแบกแผงหลังเนี่ยเกมนี้ไม่ได้ลงเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบติดโทษแบนนะครับเกมนี้ก็เรียบร้อยเลยโดนไป สองศูนย์ คู่ต่อมาคู่ดึกเยอรมันเจ้าภาพเอาชนะเดนมาร์ก สองศูนย์ ตีตั๋วเข้ารอบ แปด ทีมแล้วเรียบร้อย โดยเกมนี้นะพอทำประตูเป็นคายฮาแวร์ตยิงจุดโทษ แล้วก็จามาลมูเซียล่ามายิงช่วงครึ่งหลังเป็น สองศูนย์ ซึ่งเอาจริงเกมนี้เนี่ยเดนมาร์กขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากแอนเดอร์เซนแต่พอเช็ค วี อาร์ เนี่ยกลับกลายว่าแอนเดอร์เซนล้ำหน้าแค่ปลายสตั๊ดซึ่งสิ่งที่น่าสงสารพี่แกคืออะไรรู้ไหมครับพอพี่แกยิงประตูปุ๊บเนี่ยขึ้นนำปั๊บ วี อาร์ จับล้ำหน้าปุ๊บเนี่ยผ่านไปไม่ถึง ห้า นาทีพี่แกมาทำเสียจุดโทษนะครับจากการทำแฮนด์บอลท้ายก็เป็นคายฮาแวร์ตซัดเข้าไปโอ้โหก็เรียกว่าจากจะกลายเป็นฮีโร่นะครับกลับกลายเป็นคนทำเสียจุดโทษซะอย่างนั้นเลยสำหรับแอนเดอร์เซนเกมนี้ต้องบอกว่าเดนมาร์กพยายามเต็มที่แล้วนะครับมีโอกาสหนึ่งหนึ่งเหมือนกันจังหวะหนึ่งราสมุสฮอยลุนหลุดมาเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ผ่านเซฟนอยเออร์โดยในเกมนี้นะเป็นช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีฝนตกด้วยเกมต้องหยุดพักราวๆสิบนาทีเลยฝนตกหนักลูกเห็บตกเลยนะครับแล้วก็เกมหยุดไปประมาณสิบนาทีนะครับได้กลับมาเตะต่อนะครับก็เรียกว่าเสียเวลานอนประมาณสิบนาทีสำหรับเมื่อคืนนี้ ซึ่งพอกลับมาเตะต่อเยอรมันก็รัวสองประตูได้นะครับจริงๆในช่วงท้ายเกมมีเกือบได้สามประตูแล้วจากฟลอเรียนเวียตแต่สุดท้ายล้ำหน้าไปซะก่อนจบเกมที่ สองศูนย์ ส่งผลให้เยอรมันเข้ารอบ แปด ทีมแล้วก็รอพบผู้ชนะระหว่างคู่สเปนกับจอร์เจียนะครับก็รอดูเลยว่าเยอรมันจะเจอใครแต่ดูทรงน่าจะเจอสเปนแน่นอนนะครับบอกเลยว่ารอบ แปด ทีมเนี่ยเดือดเดือดแน่นอนและนี่ก็คือผลการแข่งขันและก็เป็นน่าสนใจในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายส่วนคืนนี้นะครับสองคู่เหมือนเดิมนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายช่วง ห้า ทุ่มเป็นอังกฤษเจอสโลวาเกียนะครับเออมารอดูว่าเซาเกตจะผ่านรอบนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ช่วงตีสองเป็นสเปนเจอจอร์เจียนะครับเออสเปนเนี่ยผมบอกเลยว่าดุมากนะครับช่วงนี้อ่ะรอดูรอติดตามกันเลยนะครับว่าใครจะเข้าไปพบเยอรมันแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ